ถนนปากแพรก ถนนสายโบราณที่ทอดยาวขนานไปกับลำน้ำแควใหญ่ เส้นทางที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายประวัติศาสตร์ ศูนย์รวมชนชาติพันธุ์วรรณาต่างๆ ที่เข้ามาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่บนแผ่นดินแถบถิ่นนี้ ทั้งชาวไทยพื้นถิ่น ชาวจีน ชาวยวน โดยเฉพาะชาวยวนนั้นอพยพเข้ามาด้วยสาเหตุแห่งการศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างสยามกับยวน สงครามที่มีนามว่า อานามสยามยุทธ โดยเมื่อกองทัพสยามภายใต้การนำโดยเจ้าพระยาบดินทร์สิงห์สิงหเสนีเข้าตีเมืองยวนจนแตกพ่าย และกวาดต้อนไพร่พลคนยวนเข้ามาเป็นเชลยในแผ่นดินสยาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้ชาวยวนที่เป็นคริสตังเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลสามเสนกรุงเทพมหานคร ด้วยเห็นมีพวกยวนเข้ารีดได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ย่านสามเสนมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแล้ว ส่วนพวกยวนนับถือพุทธศาสนาทรงมีพระราชประสงค์จะให้มาช่วยกันปกปักรักษาป้อมปราการที่อยู่ตรงถิ่นฐานย่านเมืองกาญจนบุรี ภูมิสถานที่ทรงสร้างขึ้นใหม่ณตำบลปากแพรกด้วยเหตุนี้จึงทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ชาวยวนเข้ามาตั้งนิวาสถานอยู่ในละแวกบ้านท่ามะขาม บ้านท่าพเนียด บ้านลิ้นช้าง และย่านใกล้เรือนเคียงที่เรียงรายอยู่รอบนอกกำแพงของเมือง นี่คือเหตุผลที่ดลให้ชาวยวนกลายเป็นหนึ่งในชนชาติพันธุ์ที่มีความผูกพันอยู่กับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูของถนนปากแพรก ถนนสายแรกแห่งถิ่นฐานย่านเมืองกาญจนบุรี นับแต่นั้นเป็นต้นมา